Bikusang ke nasa ting pancamatehi Bikusatehi sapehe warahantehi Dasa hijalo batatuhi dewa taye Buye nasa nipati taoti Pakawan tang dasa nayabikusang hancang Atako jatunang sutawa Sakai kanang dewa nang ahosi Ahosi yanggo pa sake ke suwiharaati kapila watut saming maawae Mahatapi kuang keing kan kamatehipi kuatehitape he waranganteindaai dalo pauhi lewatalibu y nasani pati

Ehe o anewa susawasye sulewesu antara ita bakawato pura to paturahangsu Ata potarewata bakawat esawak eka mantang atuangsu Ehe eka มาตะนโยปาวณะตะมิงເວະກາຍະສະມາຄະຕະອະທັມະອິມັງທັມມະສະມາຍັງດາຕິຕາເວະອະປາລະຈິຕະຄທັນຕິອະທະໂກອະປາລະເວະຕະພະຄະວະໂຕສັດທິເກອິມັງທັງອະພາສິເຈ sawi maladak umat tasu dan tasu sunak sati ancaku atarane watabang kawato sati kiimang kakang apati yeke kibutang saranang kakasena teganis sati Tutu dewa tasani pati tahun Kita takatang dasan Ayatikusam hancar Ye'e'e'e pite pekawen Ahesu ngati tangat Panang arahantosam makam putar Ye'e'e'e Sambi bakawan tanang Kita karamayewa

เดชิสามีพิกฆเวเดวะกายานังนามาิตังสุนัสสะทุกขามนัสิตาโลธาภิสิสามีติเอวังพันเตติโกเตติโกภาควาโตปัจจโสจงอนขวายตาดูจาสิโลกัมมณุตาสามียตาหูมาตาดัสิตาเอติตาเกิดภาพ

apa katha kairijuana dhavine ekad drop dapa k respuesta bestsatha nada besta b a d तापा uh, uh. โมระมานาพิทาโมหิโมนสังมิติวะนังจะตหาสัยมาวะตายะภาณาตะวันนิโนนเอติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสัตนิโนโมรมานาพิกามหพิโมนสัมิติวันัจาตาิลาติสา ตัดสิสดนว่าโมจาณาธิกามุนท้นันสม,มิติวนาทีเหเจเปโสลัสัส e สิโ a ปุวัสปิัสสะหาวอินนมามหาปลาอิมันตุิมันตววันตยัสสิโนโ ที่มันโตทุติมันโตวันอาวันโตยัสสกีนัอภิกตาโมภิกุนังสมาติวะนังปานทีมันจานิสังราชาวิรูปะโกปัสสาสตินาทานังอาทิตติมหาราชายัสสกีนั เติมันโตวันาวันโตยาสัิโ์นัว Oh ติงวันนอาธาโุนาภะสาาทานเวาลาสาตักตาตามปาลาสตาาปูอปายาคาหายาติพียาโมนาคาตาลาตาอาโนาคายาติโนะเอวาโนมาตาปูอโสาตามติงวันนาเย เอมานิตาปังอิสุทธา ທະມາອະໂພຣາດານະເວນາສັ <m uch as> เนแอจอมขมังเวศหมู่บ้านปิ่นเจริญสามตรงข้ามวัดสีกันตลาดสีกันก็จะบันดาลให้อู่ดีมีสุขสันต์คนร่วมมิและกุรุ่งเรืไปได้หนึ่งปีแายสมีความขังและสักิดจาสดาดายาสเพนนาตวันนิโนอีตีมันโตอกตีมันโตวัน awan toyakasino monjamanah pikamun pikunang sami tingwana endo jadewa jaduweyama janda dewa jadamago porakita suriya dewa tawa สิโนะโมระมานาภิกขะโมลภิกขุนังสมิจิงวะนังสามานะมัตามานะมานุสัมโนตตมังปิปะปะโดภิกขาปูอะโมะโนปะโดภิกขะเจตโลหิตาวสิโน

ดาเจเตดะสะทากายาสเมนะนาตะวันนิโนะอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสิโนะโมระมานาภิกขุมุภิกขุนังสังติวะนะเทมิยะตุสิตายามาตตาคาตยัสสิโนะลา เทตดาตถาคายาตาเบนานตะวันิโนอิติมตุอิติมตัววันนาวันเจ้ยาตาติโนโมนังลนาภิกลาโมติโกนังตังอิติงวนาตาเจเตวานิตาญาตาเบนานตะวันิโนงนามัณวเยนาการจุเยจันเยสาริสาตาน อาวุธชาติมากีลาโอภาติงนามนาตวาดาเกโมคาตรังนาคังจันดังวาสิตาทิตังโตพรมาปรมาโตจาพุทิมาโสห วัยตัวเตะักเพอยริกันเตจินเตวสัมระมะเกตมาลเจนาภิตาเนปัสสะกันหัสสมาธิยังเอตานหาจาระบันดาธารมเรียกนามตุมาทตุวงสามัคคีปริวารต้ามาโวมนจิตทัโกตินังอิจิตาทั